วันนี้เราอยู่กับช่องเบสยอดรีวิวอยู่ในรายการบัตรเข้าครัวสวัสดีครับผมบัตรเข้า
เป็นยอดรีวิว สวัสดีครับปูน
วันนี้เราจะมาทำขนมในสวิตเกมซีซั่นสอง
เป็นคนมอง
ตอนนี้น้ำตาลใกล้ละลายแล้วครับ
ต่อไปพวกเราจะใส่เบกกิ้งโซดานะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเทครับ
แค่นี้แหละ
แล้วต่อไปเราจะเทลงแม่พิมพ์นะคะ
อย่าให้เหมือนเดิมนะ
เทลงกระดาษครับได้กะทิเรียบร้อยแล้ว
ต้องรอให้มันแข็งก่อนค่อยดึงออก
ของหนูมันมันไม่ไม่เป็นรูป
สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูจะพูดดีทำไมวะ
ไปพวกเราจะแกะนะครับ เมื่อกี้พอดีผิดพลาดหน่อยครับ นี่นะครับ พอดีของผมมันเฟลครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มีใครแตกครับนี้พวกเขาเริ่มใช้วิธีการในในซีรีส์แล้วครับ อย่า
อร่อยดี
อย่าอย่าให้หักนะครับ อย่าให้หักนะครับ ไม่นั้นพวกคุณจะโดนลูกนั่งสิบรอบนะครับ นี่นะครับ คุณบัตเริ่มเหมือนจะกด เหมือนจะขีดได้แล้วครับไว้ผมจะลองแกะบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็เล่นกันแกะอยู่นะครับ ถ้าใครแกะไปรูปได้ก่อนคนนั้นก็จะชนะ อีกคนหนึ่งก็จะโดนบทลงโทษเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คุณบัตก็เป็นรูปที่คุณบัตปั๊มแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่เหมือนรูปที่คุณบัตปั๊มก็ตามเถอะ แต่มันก็เป็นรูปครับ ตอนนี้คุณบัตก็แกะออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเท่มากสวยผู้ที่เราได้ผู้ที่ถูกลงบนโทษแล้วครับสองหนึ่ง
ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะดูช่องเบสยอดรีวิว ให้ดูทุก <laughs> จำจำไม่ได้
เมื่อกี้เกิดเกิดเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ
เอาจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดจะดูคลิปบัตเตอร์เข้าครัว จะลงทุกสองรอบหนึ่งอาทิตย์ครับ
บ๊ายบายบาย.